การฟาดแข่งกันระหว่างทีมบ้านกลางใต้พบกับ ชุมชนบ้านหนองแดงนะครับเมื่อวานนี้บ้านกลางใต้ก็พลิกความคาดหมายนะครับหักปากกาเซียน ทำลายสถิติทุบบ้านโคกไป หลังแอนกลับบ้านไปแล้วครับบ้านโคกเมื่อวานนี้โดนบ้านกลางใต้ทุบ ชนะมา ชนะบ้านโคกมาชนะแชมป์เก่านะครับ ที่ชนะเนี่ยเพราะว่าแชมป์เก่า ยังไม่ตื่น เมื่อวานนี้
เฮ้ยเอาเอาถังมาผิดว่ะ
เอชื่อมาแล้วนะแต่ว่า
สปอนเซอร์เนี่ยไม่เอามา
หายไปไหนครับบ้านกลางใต้
เอาถังน้ำมาสปอนเซอร์ไม่เอามาเนี่ย เหนื่อยวะเนี่ย อันเนี้ยเนี่ยสปอนเซอร์เนี่ย เนี่ย
ตามนี้นะครับตามโผรายชื่อตามเบอร์เสื้อนะครับเจอแล้ว หนองแดงที่หมายเลขสิบเอ็ด ชาติอ่างคำ
ลุกใครจะเสียสละ ลุกแหวก ไอ้แบงค์มึงเป็นผู้ชายมึงลุกแหวกแบงค์ เขาไม่ให้แม่งกินน้ำกูนะ
กฤษณะนะครับผู้รักษาประตูของ
เท่านั้นแหละจบ จะนั่ง
บ้านกลางใต้นะครับ หนองแดงเมื่อวานก็ชนะรวมใจมาแล้วครับเมื่อวานนี้
เล่นง่ายๆดิบอลน่ะเฮ้ย ขึ้นเขาไม่ได้มึงเสียเปรียบของก็มึงว่างไงเนาะ
ปากฟัน
ปามได้ ปามสั่งเลยปาม
ไอ้บัญชาเตะไป เออไอ้อ่าเฮ้ย เร็วตัวไวอ่ะ ไอ้ สาธิตสาธิตดูหน่อยสาธิต กระโดดอะไรอะไรอะไรลูก
เจ๊ขยับดิ
หนองแดงให้ไปจังหวะนี้ โอ้โห หมายเลขสี่ครับ
จะรอแต่กรรมการ
ธีรชัยตองอ่อนนะครับ
ไอ้ไอ้สุพรชัย ขายาวสักเปล่ามึงอ๋อสุพรชัยไม่ใช่สุพรชัยพ่อมันวะ ไอ้ธีรชัยกูก็ได้
เกือบทำประตูได้เหมือนกันก็พยายามสกิดบอล
เออ อ่ะเออ
กลางใต้
เอาไปเลยลูกเอา กันกัน เออ เอาไปไอ้กินข้าวเหนียวลูกกินข้าวเหนียวไปเนี่ยโอ้ยอ่ะ
หมายเลขสิบเอ็ดบ้านกลางใต้คือจักรพันธ์นะครับ
เอาลาวจ้าบ้านไผ่บ้านลาวนะ ใครวะ
ทุ่มเข้ามา แล้วเป็นจังหวะของบ้านกลางใต้อัตพล
อาบักลา
อัตพลสมบูรณ์
บัญชาบัญชา วิ่งไปไปไหนบัญชา อ้าว เดี๋ยวตีเด็กน้อยพวกนี้เด้อ
ได้เตะมุมแล้วครับบ้านกลางใต้ เตะเลียดเข้ามา
สลาวิทอะไรอะไรอะไรไอ้ลูกเหนียวไอ้ลูกข้าวเหนียวไอ้ลูกข้าวเหนียวไอ้ลูกข้าวเหนียว
แดงเล่นโต้ครับหนองแดงคลองบอลลากยาว แล้วยังไม่จ่ายใครก็รอจังหวะคู่ต่อสู้เข้ามา
เตะขาลูกกูทำไม
รอจังหวะจ่ายไม่ได้ก็
ไอ้ลูกกูไอ้ลูกข้าวเหนียวลูกกู
รอจังหวะทำฟาวนี่แหละครับ แหม
โอ้ยเร็ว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 
มีการเหนี่ยวการดึงการเกี่ยวนะครับล้มลงไป
ออกมา
ไม่ต้องครับไม่ต้อง
ตายบักลูกข้าวเหนียวกูโดนเยี่ยวขา ไอ้เฮาลูกข้าวเหนียวลูกเหนียวลูกกู บอกแล้วยายกูมาทางนี้ บอกแล้วยายกูมาทางนี้ บอกยายกูมาทางนี้บอกแล้ว
ได้แต่ลูกนิ่งครับ
อาจารย์คณะกรรมการบอกไปเลยบักลูกข้าวเหนียว
หนองแดง
ไอ้ลูกข้าวเหนียวลูกแม่ เข้าเลยปัง
ไม่ ผ่านกำแพงครับกำแพงไม่แตก ติดกำแพงออกไปได้ทุ่มอีกครั้งครับ หนองแดง
สาธิตเออ
ทุ่มที่ธีรชัย
อ่าสาธิต
แล้วตั้งป้อม บอลชูมาหน้าประตู
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
จังหวะนี้เข้าแย่งกันแล้วมีโอกาสจับแม่สรวินครับ
เข้าไม่เข้าเตะอย่างเดียวลูกสลาเวียน
หนองแดงหมายเลขสิบ
เข้ามาเข้าก็เตะมันอย่างเดียวลูกสลาเวียน บอกแล้วเย่กูมาทางนี้ ไอ้บัญชา
อภิชาติ
เออไอ้ไอ้อภิชาติอภิชาติ
สรวิน
ไอ้สลาเวียน
เข้ากลางไปทำแม่
ลูกข้าวเหนียวเอ้
ชิ่งครับพยายามจะชิ่ง
ยเด็กไปไอ้ สลาเวียนสลาเวียน
สรัญยูครับหมายเลขเจ็ดจะชิ่งให้กับสราวินแต่ว่า
ทำไมให้ทำไมไม่ให้เอาลง
แรงเกินไปครับ
ทำไมไม่เอาลงล่ะ เขาจะหาว่าแค่ห้ากับหก
รณวัฒน์ รณวัฒน์ยังได้บอลครับของบ้านกลางใต้
ไม่ใส่เสื้อเยอะแยะทำไมไม่ลงเมื่อวานก็ว่าอยู่ ตัวนอกตัวในมันก็ต้อง เมื่อวานก็ว่าอยู่ห้าต่อหก
หนองแดงกับ บ้านกลางใต้นะครับ
แล้วก็ว่า
แล้วอืมลูกนี้
ไปธุระปะ
ซัดเต็มๆเลยครับจักรพันธ์
ยังไม่ทัก อยากลงกี่หลายเรื่องทัก
มีใครก็จะมีเต้นะตัวนอก เต้ตัวอะไร
สรัญยู อธิชาติ
เอออาภิชาติอภิชาติ
หนองแดงยังครองบอลอยู่ครับ
อภิชาติเอออาสลาเวน
อธิชาติเข้าในที่สลาวิน
สลาเวนไปเลยสลาเวนเอาเอาเอาสาเพชร
แล้ว จ่ายเข้ามา
เออ
คืนบอลเองๆครับ
สุภาชัย
ธีรชัย
สุภาชัย
เหนืองาราคาเป็นโอ้โหแม่หัวตั้งมุมทำจะทำ
ธีรชัย
มุมตั้งฉากให้มันตรงประตูแล้วครับไปหันหลังให้ประตู
ธีรชัย
ไม่ได้ครับกลับตัวไม่ได้ จังหวะไม่ได้หันหน้าเข้ามาหาประตูแล้วครับ เปรียบจังหวะการเสียเปรียบตรงนี้แหละครับ ทุ่มเข้ามาบอลกลางใต้ โดนหวดล้มลงไปครับ
เอาไปลงยูไลท์เนี่ย อัดคลิปหรือลงยูไลท์
เมื่อคืนนี้ลงไปห้าคลิปแล้ว
อะไรลงไปกด ได้ไปดูไอ้ทีวีโลเนี่ย
วางมาครับธนวัฒน์แล้วจับจังหวะนี้ เท้าสูงครับ เป็นแฮนด์บอลครับแฮนด์บอล
เอาลงวิดีโอ
วิดีโอ
มาคุยกับผู้ตัดสินนิดนึงครับไม่เป็นไร
วิดีโอ
ทำความเข้าใจก่อนนะครับ
บิ๊ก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 น้องเล่นไปน้องเล่นไปเล่นไป
เริ่มเกมเข้ามาที่อธิชาติอ่างคำครับ
หัวหน้าสีเนี่ยหัวหน้าสี ชาติ
แล้ววางยาวๆลูกนี้โอ้โห วางไปไกลเกินไปครับ
ขยับไปนิดขยับหน่อย ขยับหน่อยนั่งแล้วมันอันนี้โดนบังทางโน้นเยอะว่ะ
คนดีคนดี
จะได้เห็นหน่อยบังไหมเนี่ย
แต่ทุ่มเข้ามา อธิชาติดูโด่งเข้าไปแล้วโดนโขกกลับมาครับแล้ว
ใครใครเรียกหนึ่ง
แหม จังหวะนี้เกือบไม่เข้าใจกันนะครับ สุภชัยผู้รักษาประตูพยายามที่จะออกมาเอาบอลแต่เพื่อนก็บัง เกือบบังบอล บังบอลตัวเองนะครับ เลยเป็นโอกาสของบ้านกลางใต้ครับที่จะได้เตะลูกคอร์เนอร์คิกครับ แล้วจังหวะนี้ ยิงได้ไหมโอ้ย นี่ครับ ผู้รักษาประตูครับ สุภชัยเคยเป็นอดีต ผู้รักษาประตูแชมป์ ตอนอนุบาลครับตอนนั้นเล่นโกลูหนู รุ่นนี้จะเป็นแชมป์ปีสี่เก้านะครับตั้งแต่อยู่ชั้นอนุบาลมานับเอาแล้วกัน จังหวะยกเข้าไปในแล้วเป็นโอกาสโอ้โหสายครับลูกนี้ของสรัญยู วางเข้ามาครับมันกลางใต้ บังบอลดีครับเก็บบอลได้จะออกหรือเปล่ายังไม่ยอมไม่ออกครับ พยายามจะยัดมาหน้าประตู เล่นหนองแดงก็ วางไว้ครับ หนองแดงพลิกหมุนแล้วยังเบียดยังแย่งกันอยู่ครับ ธีรชัย ได้เริ่มเล่นครับหนองแดง เป็นสั้นๆออกมาครับ บัญชา ยกเข้าในที่ธีรชัยป้ายต่อมาแล้วให้จังหวะนี้เบาไปหน่อยครับ รณวัฒน์อ้าวตัดบอลได้ครับธีรชัยให้ หนองแดงยังได้บอลอยู่ครับ มาที่อธิชาติอ่างคำ อธิชาติ ตวัดเข้าในครับแล้วจังหวะนี้ยิงเน่งๆหรือเปล่าโอ้โหครับสรัญยูครับหมายเลขเจ็ดยิงแต่ผู้รักษาประตูของภาคกลางใต้ปัดไม่ได้ครับกิตนะ ได้ทุ่มครับ ทุ่มลึกเข้าไปจังหวะนี้แหมพยายามจะ แล้วเป็นบอลโต้ของบ้านกลางใต้ครับเงยหน้ามอง จังหวะยังไปได้ครับไหลไปเรื่อยๆแล้ว แล้วมีโอกาสยิงได้ไหม ยังไม่มีโอกาสครับไหลโยกโยก สลับรณวัฒน์รณวัฒน์แม่ ไขว้ไปไขว้มาแล้วครับ เล่นเอาได้ลุ้นเหมือนกัน ความเร็วสเต็ปนี่อยู่ที่วัดกลางใต้ครับแต่ตอนนี้สรัญยูให้ โอ้โห เกือบจะไหลเข้าประตูครับพยายามจะแตะบอลหนีผู้รักษาประตูให้มัน มาทางเสาสองนะครับ ปราวิน ได้แล้วครับอธิชาติอ่างคำไปเองครับจังหวะนี้เสียตำแหน่งไปแล้วนะครับแล้ว ยังมีเพื่อน รักษาตำแหน่ง
มันดักดีนะดักโลกดีนะ
ครับครับ อาวินัยมาแล้ว ตัวช่วยอันสำคัญอย่างยิ่ง ครับขอบคุณครับท่านนายกเอื้อเฟื้อน้ำดื่ม จ้ะ เป็นสั้นออกมาครับ อธิชาติ สรัญยู ยังไล่บอลอยู่ครับยังพอมีแรง
มันอะไร
ต่อมาที่สลาวิน สลาวินเอาเพื่อนผมมาครับโอ้เสียงมาเรียกเจ้าเจ้าอยู่ข้างหลัง
ฮะ
เบอร์เก้า
เบอร์เก้าเลยวะมึงเด็กชุมชนหรือเปล่า
เป็นเด็กเบอร์เก้าครับ
ต้องเปลี่ยนคนนอก ฮะ
เจมาครับ
มันต้องเปลี่ยนคนนอก
เจนอกครับผมคนนอก
มันต้องเปลี่ยนคนนอกเด็กในสนามอ่ะ
อ๋อคนนอก
มันต้องเปลี่ยนคนนอกไอหินอ่ะ
เบอร์สามก็ได้ครับเบอร์สามก็ได้
ฮะ
เบอร์สาม
ไหน
ไม่ได้ครับไม่ได้
เออไม่ได้มึงมีเบอร์สิบกับเบอร์สิบเอ็ดอ่ะ มึงเปลี่ยนแล้วเลยเรื่องเบอร์สิบเบอร์สิบเอ็ดอ่ะ
จะได้ทุ่มครับหนองแดงโอ้ยเป็นบอลจบเลย ทุ่มเข้ามา รณวัฒน์โอ้ตั้งออกมาใหม่แล้วหนองแดงก็ตั้งลำขึ้นไปใหม่ ยังอยู่ในแดนของบ้านกลางใต้นะครับ หกชงเข้าไป อ้าวแฮนด์บอลครับอืมจังหวะนี้
คือคนนอก สองคนในสนามอ่ะ กลายเป็นสาม
ไม่รู้จะเปิดตำราไหนเหมือนกันโอ้โหนั่นก็เร่งจังหวะไปหน่อยครับ หนองแดงก็เร่งจังหวะไปนิดนึง
ไม่เอามันไม่เอาพวกมันลง โอ้ยมีพวกเสื้อม่วงก็
เสื้อส้มอ่ะ
เสื้อส้มบ้านอื่น
บ้านอื่นหมดเลยใช่ไหม
ไอ้อ้อย
ต่างความโยนมาครับ
ไอ้อ้อยเปลี่ยนเสื้อเตะพวกเขาไป ไว้อ้อยไปเตะ
การคุมเกมนี่ ไว้วางใจได้นะครับอธิชาติอ่างคำของหนองแดงยืนคุม
ถ่ายด้านหลังด้วยนะครับ
บัญชาเกมอยู่แดนหลัง บัญชาอธิชาติ
ช่างภาพถ่ายด้านหลังด้วยนะครับ
หมุนหนึ่งรอบครับให้เข้ากลางไป
ได้ยินเสียงก็ยังดีดิ
สรัญยูครับกระชากจี้เข้าไปแล้วยิงลูกนี้โอ้โห เกี่ยวเสาออกไปครับ ตั้งเตะขึ้นมาครับบ้านกลางใต้ วางบอลมุดมุดลงมา แหมพยายามจะพลิกครับ
ห้าทีแล้ว
บัญชาสกิดบอลนิดนึงครับ
เดี๋ยวก็ไปหมดเวลา ที่เตะออกมาใช่ไหม
อ๋อไม่โดนครับ
ไอ้เด้อ
ถ้าโดนนี่จะเป็นลูกเสียลูกเตะมุม
เนี่ย
หมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกครับยังทำอะไรกันไม่ได้ เสมออยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์